ให้ได้ค่ะ แต่ว่าขอแค่พื้นที่ส่วนตัวของน้อง
อา อา
นี่
อืม
ค่ะ คือตอนที่น้องนอน ตอนที่น้องทำอิหยังส่วนตัวตัวเอง
ขอให้เป็นส่วนตัวนิดนึง
อยู่ในเต็นท์อะไร
เออ
อยู่ในเต็นท์
เงี้ยเออก็คือ
ใช่ใช่
กระโจมอกแม่หน่อยขอไม่ถ่ายได้ไหม
เออห้ามห้ามแบบ
เออ
เออ
จ้า
นอกจากน้องออกมาข้างนอก
เป็นเรื่องส่วน
แม่น
เออดู
ตัว
จ้า
ดูว่าว่างหรือไม่ว่างเนาะตามความเหมาะ
อ
แม่น
สม
า
แม่หน่อยขอแค่นี้แหละจ้าอย่างอื่นก็คือถ่ายไปเลยจ้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับบ่าวชลคนเขมราฐนะครับเนาะมื้อนี้ก็มีเรื่องที่แม่หน่อยเพิ่นก็ได้มาบอกกับยูทูบเบอร์นะครับเนาะแล้วก็ทุกคนที่จะไปถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเพิ่นก็ขอร้องแล้วก็ขอความเห็นใจนะครับเนาะเพราะว่าบางครั้งมันก็เป็นการถ่ายในเวลาส่วนตัวของน้องหมายถึงว่าเวลาพักผ่อนหรือว่าอยู่ในเต็นท์แต่งตัวจังซี่นะครับบางภาพบางอย่างมันก็บ่เหมาะสมเนาะแม่หน่อยเพิ่นก็เลยว่าเออขอร้องขอความเห็นใจกับทุกท่านเนาะครับเนาะที่จะไปถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปนะครับบางครั้งตอนที่อยู่ในเต็นท์แต่งตัวอยู่หลังเวทีนะครับเนาะมันจะมีบางภาพอาจจะไม่เหมาะสมบางคนก็ไปเปิดประตูเข้าไปเลยไปเปิดไอ้ผ้าม่านเข้าไปเลยจังซี่นะครับโดยที่บางครั้งเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้ระวังตัวเนาะกะอาจจะกระโจมอกอยู่หรือจังจังใดเนี่ยครับก็ให้ระวังแล้วก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ขอร้องมานะครับเนาะนะครับก็ไปฟังเสียงแม่หน่อยครับอ่าบอสโจเพิ่นบอกกันเนาะครับว่าเพิ่นสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะไปฟังกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับพอดีเราจะสอบถามนะครับแม่หน่อย
อา
นะครับถ้าแบบว่าทีมงานเรานี่แหละมีการแต่ว่าว่าแบบไม่ให้ถ่ายองค์หญิงเนี่ยแม่หน่อยหรือถ่ายองค์หญิงมันดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรเชิญแม่หน่อยพูดเลยนะครับ
ให้ได้ค่ะ แต่ว่าขอแค่พื้นที่ส่วนตัวของน้อง
อา อาอืม
นี่
ค่ะ คือตอนที่น้องนอน ตอนที่น้องทำอิหยังส่วนตัวตัวเอง
ขอให้เป็นส่วนตัวนิดนึง
อยู่ในเต็นท์อะไร
เออ
อยู่ในเต็นท์
เงี้ยเออก็คือ
ใช่ใช่
กระโจมอกแม่หน่อยขอไม่ถ่ายได้ไหม
เออห้ามห้ามแบบ
เออ
เออ
จ้า
นอกจากน้องออกมาข้างนอก
เป็นเรื่องส่วน
แม่น
เออดู
ตัว
จ้า
ดูว่าว่างหรือไม่ว่างเนาะตามความเหมาะ
แม่น
อ
สม
จ้าแม่หน่อยขอแค่นี้แหละจ้าอย่างอื่นก็คือถ่ายไปเลยจ้า
า อา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเห็นว่าไอ้มิสแก
โอเคนะครับ <coughs> มานี้ก็มีเรื่องนอกเหนือจากพื้นที่ส่วนตัวตรงตรงหลังเวทีนะครับก็อีกวิอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านนะครับก็บอสโจมันก็บอกว่าบ่ได้ห้ามบ่ได้ห้ามว่าบ่ให้ เอฟ ซี ไปหาให้ไปหาครับแต่ว่าบางครั้งบางครั้งนะครับก็สิเห็นบางคน เอฟ ซี ที่เพิ่นไปคือว่าเพิ่นเดินทางมาไกลก็ตรงนี้ก็เห็นใจ เอฟ ซี แหละครับเพิ่นเดินทางมาไกลเพิ่นก็อยากถ่ายรูปอยากมานั่งคุยกันให้น้องอุ๋งอิ๋งมานั่งคุยนำจังซี่นะ อ่าบางท่านเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็บ่ได้รบกวนหยังนะครับเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็นั่งคุยกับแม่หน่อยก็ได้หรือนั่งคุยกับผู้ใดก็ได้จังซี่นะเพิ่นก็ อ่าใช้เวลาบ่โดนเพิ่นก็เดินทางกลับนะครับ บางทีเพิ่นก็ไปเอาของไปฝากไปต้อนของอยากของกินหรือว่าอิหยังล่ะเราเราถือติดไม้ติดมือไปเนาะไปฝากไปต้อนเพิ่นก็อยาก อ่าพูดคุยอยากถ่ายรูปนำนะครับ แต่บางคนเข้าใจแต่บางคนบ่เข้าใจคือว่าไสอุ๋งอิ๋งอยู่ไส ก็สิบอกว่านอนพักผ่อนอยู่ก็โอ้ไปปลุกให้แหน่บ่ได้บ่จังซี่นะคือแม่หน่อยเพิ่นก็บอกว่าเออมันเป็นการพักผ่อนก็ อ่าบ่อยากให้รบกวนเพราะว่าเวลาเข้าใจเนาะครับเวลาคนนอนแล้วแต่ตื่นนอนบ่อิ่มแล้วตื่นมาเนี่ย มันจะสุขภาพมันจะเสียนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เวลากลับไปนอนใหม่มันจะนอนบ่หลับบ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาแค่นาทีสองนาทีอ่าแล้วก็กลับไปนอนต่อบ่แม่นนะครับตื่นขึ้นมาปึ๊บแต่มันได้คุยกับพ่อแม่ เอฟ ซี จังซี่ที่เพิ่นมาหา มันก็ต้องคุยนานหน่อยนะครับคุยนานหน่อยกว่าจะบางบางครั้งบางนี่ก็ต้องเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงจังซี่นะครับซึ่งมันจะไม่มีเวลาพักผ่อน เข้าใจคำว่าศิลปินว่าเออเวลาเพิ่น อ่า นอนบนรถน่ะมันนอนจั่งใดก็นอนบ่อิ่มหรอกพี่น้องเอ้ยมันนอนอยู่กับบ้านนะครับก็อยากใช้เวลาเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะอยากพักผ่อนเข้าใจอยู่ว่า เอฟ ซี อยากมีเวลาอยู่กับน้อง นะครับแต่ก็ต้องเห็นใจกันเพราะว่าอ่า ต่างคนก็ต่าง มีมีเหตุผลของแต่ละคนนะครับ เอฟ ซี ก็เดินทางมาไกลก็อยากถ่ายรูปด้วยนะครับบางท่านอ่า เดินทางมาผิดหวังบ่ได้ถ่ายรูปกับน้องก็เอ่อก็บ่พอใจก็ตรงนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าก็บ่อยากให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสิ่งที่บ่ดีเกิดขึ้นในอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเนาะครับเนาะก็ถือว่าแม่หน่อยเพิ่นขอร้องสองสองสิ่งก็คือว่าหนึ่งอะขอให้ อ่าเต็นท์หลังเวทีนี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับเนาะอ่าเวลาน้องพักผ่อนก็อยากให้น้องมีอ่าความเป็นส่วนตัวบ้างหรือว่าเวลาน้องอยู่ในเต็นท์แต่งหน้าแต่งตัวอย่างนี้ก็ให้บ่อยากให้ไป อ่าถือวิสาสะไปถ่ายรูปหรือว่าไปอ่า ถ่ายคลิปนะครับเนาะกับเรื่องที่บ้านบางครั้งก็น้องพักผ่อนนะครับอย่างที่บ่าวชลได้บอกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเห็นไอ้นี่แต่ว่าผมก็บ่ได้ไปคอมเมนต์เพิ่นดอก ไอ้ไม่ใช่คลิปนะครับแต่ว่าเป็นไลฟ์สด ช่วงที่น้องแต่งตัวนั่นแหละ นะครับแต่บาดนี้ มันบ่แม่นมันบ่แม่นอ่า YouTube ภายในวงนะครับเป็น เป็น YouTube รอบนอก นะครับ น่าจะเป็นช่วงที่เข้ากรุงเทพหรือว่าช่วงใดนี่แหละครับช่วงล่าสุดนี่แหละบ่กี่บ่กี่บ่กี่มื้อที่ผ่านมานี่แหละครับ อ่าช่วงที่น้องแต่งตัวอยู่กับมียูทูบเบอร์ อ่าอ๋ออ๋อบ่แม่นช่วงบ่แม่นช่วงแต่งตัวช่วงที่แม่หน่อยนับเงิน นะครับนับเงินหรือว่าเอ่อทำทำพวงมาลัยอยู่จำได้แล้วครับจำทำพวงมาลัยอยู่ระบาดนี้มียูทูบเบอร์ไปไลฟ์สดไอ้ตรงนั้นมันก็คือเป็นมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะบางครั้งมันก็บ่บ่เหมาะสมอะนะนะครับก็ถือว่าถึงจะบ่แม่นน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่าแต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ต้องให้เกียรติเพิ่นนำจังซี่เนาะครับเนาะบางครั้งบางอย่างเพิ่นบ่อยากเว้าบ่อยากมีปัญหานะเฮาก็ต้องคิดเองเฮาเป็น YouTube เฮาก็ต้องคิดเองนะครับเด้อฝนตกครับพี่น้องฝนตกเสียงดังนะครับกราบลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชลนำแน่สวัสดีครับ